ตำนานโจรสลัดเล่าว่า กลางห้วงมหาสมุทรอันไร้จุดสิ้นสุด มีผู้คุมวิญญาณนามว่า Davy Jones เขาคือราชาแห่งห้วงสมุทรมืด ผู้คุมวิญญาณของกะลาสีและโจรสลัดที่ตายในทะเล ไม่ว่าคุณจะถูกพายุซัด เรือแตกหรือจมน้ำ วิญญาณของคุณจะไม่ขึ้นสวรรค์ แต่จะถูกขังไว้ในล็อกเกอร์ ใต้เกลียวคลื่นตลอดกาล เล่ากันว่า ลูกเรือบางคนหายไปในค่ำคืนเงียบสงัด หลังจากได้ยินเสียงโซ่เหล็กครูดไปทั่วเรือ พอเช้าขึ้นก็ไม่มีแม้แต่ร่องรอย ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงโซ่นั่น มันคือสัญญาณว่า Davy Jones กำลังมา และจะไม่มีใครหนีพ้น เพราะทุกวิญญาณในท้องทะเล สุดท้ายแล้วล้วนเป็นของ Davy Jones